เรียน วันนี้มาเรียนวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สาม บทที่หนึ่ง เรื่องผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมและการป้องกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ จัดทำโดยคุณครูสันติชัยสอนสุขเจริญ โรงเรียนวัดประชารังสรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ เมื่อเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดผลเสียในด้านต่างๆดังนี้ ด้านร่างกาย หนึ่ง เป็นโรคระบาด สอง เป็นโรคทางเดินหายใจ สาม เป็นโรคระบบทางเดินอาหาร สี่ เป็นโรคเกี่ยวกับระบบการได้ยิน ด้านจิตใจ หนึ่ง เกิดความเครียด สอง เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจ สาม เกิดความเบื่อหน่าย สี่ เป็นโรคเกี่ยวกับภาวะจิตใจหรือโรคประสาทนะครับ ยิ่ง ตอนนี้นะ โรคที่กลัวที่สุดก็คือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ คนจะวิตกกังวลนะครับมากมาย บางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นแล้วรักษาไม่หายไปฆ่าตัวตายไปอะไร นะครับ ตอนนี้ เป็นอ่าเขาเรียกว่า วิตกจริตกันหมดแล้วนะครับ การป้องกันและการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อผลเสียต่อสุขภาพ ขยะ นะครับ หนึ่ง ลดปริมาณขยะใช้วัสดุแทน เช่น ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก สอง นำของใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เช่น นำกระดาษที่ใช้แล้วมาทำรีไซเคิล นะครับ สาม แยกประเภทขยะนะครับ ก่อนทิ้งนะครับ และทิ้งขยะให้ลงถังขยะแต่ละประเภทนะครับ เห็นไหม ทิ้งลงถังนะครับ และแยกขยะมีทั้ง ขยะทั่วไปนะครับ ขยะรีไซเคิล ขยะเปียก และขยะพิษนะครับ ขยะเป็นพิษ นักเรียนต้องทิ้งและแยกตามถังนะครับ ดิน หนึ่ง ใช้ปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาติในการทำการเกษตร เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยชีวภาพ สอง ไม่เผาป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย นะครับนี่นะครับ ไร่เลื่อนลอยนะอยู่ทางด้านขวามือนะครับอ่า นะเขาเวลาเขาจะทำไร่เลื่อนลอยนักเรียนเขาจะต้องทำลายป่านะ เวลานักเรียนเห็นภูเขาสูงๆมีต้นไม้เยอะๆเขาตัดต้นไม้หมดเลยหรือเขาจะเผาป่านะครับเพื่อจะเอาพื้นที่นะมาทำการเกษตรนะครับ สาม ไม่ทิ้งขยะที่ย่อยสลายยากหรือสารพิษลงบนดิน ต่อไปนะครับน้ำ หนึ่ง บำบัดนั้นน้ำทิ้งจากบ้านเรือนโรงงานก่อนปล่อยสู่ แหล่งน้ำธรรมชาติ สอง ไม่ขับถ่ายลงในน้ำนะครับ นักเรียนคิดดูนะว่าสมมุติว่าบ้านหนึ่ง ขับถ่ายลงในน้ำอีกบ้านหนึ่งใช้อุปโภคบริโภคซักผ้าล้างหน้าอาบน้ำอยู่ๆอีกบ้านหนึ่งปล่อยของเสียออกมาโอ้โหอีกบ้านหนึ่งรู้สึกยังไงนะครับ สาม ปลูกต้นไม้เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับ นี่นะครับนักเรียนดูนะครับนี่คือน้ำตกนะน้ำตกพวกนี้นะครับก็อาจจะมาจากตาน้ำนะครับมาจากรากไม้ที่มันคายน้ำออกมานะครับแล้วก็ ที่มันอุ้มน้ำไว้มันจะปล่อยมาตามตาน้ำนะครับอาจจะเป็นต้นน้ำของลำธารหรือน้ำตกนะครับตามธรรมชาตินะ สี่ น้ำนะครับไม่ทิ้งขยะลงน้ำหรือสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำนะครับ อากาศ นะครับหนึ่ง ใช้น้ำมันไร้สารตะกั่ว สอง ไม่จุดไฟเผาสิ่งต่างๆที่ก่อให้เกิดควันพิษ สาม กำจัดควันพิษก่อนปล่อยสู่อากาศ สี่ ปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนสู่อากาศนะครับ เสียง ไม่ดัดแปลงพาหนะให้มีเสียงดังรบกวน สอง ควบคุมมาตรฐานเสียงในโรงงาน สาม หลีกเลี่ยงการเข้าไปใช้ สถานบันเทิง สี่ ควรฟังเพลงจากวิทยุหรือเครื่องเสียงนะครับหลีกเลี่ยงการใช้หูฟังนะครับนักเรียนใช้หูฟังเป็นเวลานานนะครับนะเสียงมันจะอยู่ข้างในแล้วมันก็จะทำให้อ่าอ่าอะไรนะอวัยวะที่ได้รับเสียงนั้นเสื่อมหรือว่าได้รับการกระทบกระเทือนนะครับบางทีนักเรียนฟังวิทยุเอาก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราอยู่คนเดียวเราจะดูคลิปอย่างเงี้ยอ่าดู YouTube เราก็นั่งดูไปเปิดเสียงแต่ถ้ามีคนหลายๆคนอยู่เนี่ยรบกวนเขาก็ใส่หูฟังอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องเป็นบางครั้งนะครับ พฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพ ของส่วนรวมในการรักษาสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ปฏิบัติตามสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการ ข้อที่สิบนะครับ ได้แก่มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคม สอง ร่วมรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม สาม รักษาความสะอาดของสิ่งแวดล้อมนะครับ ไปป่าเอ้ย เราก็ไม่ไปทิ้งขยะนะครับ หรือเราไปในที่ที่อ่าอะไรนะสวนสาธารณะนะครับ เราก็ไม่ไปทำลายสิ่งของนะครับนะช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ สี่ แยกประเภทของขยะก่อนทิ้งนะครับ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนาะ ห้า ใช้วัสดุที่ไม่เป็นอันตรายหรือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม หก นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำนะครับ เช่นกระดาษนะหรือพวกขวด นะครับ หรือถุงพลาสติกเนี่ย อย่างบ้านครูอ๊อฟเนี่ยนะครับ ใช้ถุงพลาสติกเนี่ย เวลาซื้อของมาปุ๊บเขาให้ถุงพลาสติกมาเนี่ยครูอ๊อฟก็จะเก็บถุงไว้ไว้ใช้ ไว้ใส่ไว้ทิ้งขยะบ้างเออไว้ใส่ของนะครับ เมื่อเอาไปให้เขาเราจะได้ไม่ต้องไปหาถุงพลาสติกอีกนะครับ นะไม่เจ็ดไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีการใดๆนะครับ จะหักจะ ไปตัดไม้เอ่ยไปหักกิ่งไม้ไปเด็ดดอกไม้ประเภทนี้นะครับนะแปดใช้พลังงานอย่างประหยัดนะครับ เก้าปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มปริมาณแก๊สออกซิเจนนะครับ สุดท้ายนะครับครูจะให้แบบฝึกหัดที่สองนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ ต่อไปนี้นะ นักเรียนอ่านแล้วตอบคำถามให้ละเอียดนะครับ นะครับ แล้ว ทำลงสมุดนะครับ ส่ง ครูอ๊อฟใครที่เรียนออนไลน์ก็ส่ง ในมือถือนะครับ ส่งผ่านไลน์นะครับ ส่วนนักเรียนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียน นักเรียนก็ทำลงสมุดส่งกับครูอ๊อฟได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเด็กๆ